ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เราจะมารีวิวธัญพืช 8 ชนิดนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย เปิดก่อน ว้าว กีวีค่ะ เปรี้ยวๆ ต่อไปนี้เป็นอะไร ลูกเกด หวาน ต่อไป สตรอเบอรี่ เปรี้ยว เปรี้ยวๆ หวานๆ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อร่อย อัลมอนด์ อะไรอะ ไปอันนั้น อันนี้อะไร เหมือนเม็ดฟักทองเลยอะ น่าจะใช่ ต่อไปก็คือ เม็ดทานตะวัน เม็ดบัวผัด ใช่ อันนี้ไม่รู้จักอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้จัก อันนี้อะไรอะ องุ่นเหรอ อ๋อ องุ่นแหละ อร่อย ใส่กับโยเกิร์ตค่ะ กินกับโยเกิร์ต ว้าว